เอาไว้นะคุณ ก็สามลืมเอาไว้ ในชื่อบ้านผม
ฉันลืม <laughs> กระดาษ
นั่นไง นู่นนู่นอ่ะนู่นมันอยู่บ้านนู่นอ่ะนู่นอ่ะ เดี๋ยวขอ
เอาไปคืนทันไหม
เดี๋ยวเพิ่ง เราต้องรู้ว่าบ้านสันอยู่ไหน บ้านสันอยู่นู่นอ่ะ
โอ้แผ่นมะพร้าวออกไหม
ใส่แล้ว ใส่ โอ้ นี่นะ ถ่ายคลิปอยู่ตรงนั้น
ตื่นหรือยัง
เนี่ยบ้านสันอยู่นู่น ช่างไปดิ
เดี๋ยวฉันก็มา เดี๋ยวฉันก็รู้ตัว
เอ้ยเอาไปให้สันก่อนไหม ให้สันก่อน สันลืม โอ๊ย
ก็ก็ประตูบ้านฉัน
ไม่ต้อง มาเปิดเยอะ
มันจะไม่หายใช่ไหมมันจะไม่ปลิวค่ะ
อะไรอ่ะ
เออพ่อฉันจะมาแล้ว
เฮ้ ก็ ก็ การส